และนี่คงจะเป็นชะฮีดของบุรุษที่เข้มแข็งที่สุด มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ มีรายงานหะดีษซึ่งบันทึกโดยอัลบุคอรีจากอัมบินไมมุนเล่าว่าฉันได้พบท่านอุมัร บินอัลค็อฏฏอบที่เมืองมะดีนะห์ก่อนที่ท่านจะถูกลอบสังหารเพียงไม่กี่วัน โดยท่านได้กล่าวว่าหากอัลลอฮ์ทรงให้ฉันปลอดภัย แน่นอนว่าฉันจะดูแลจัดการบรรดาหญิงม่ายชาวอิรักอย่างดี สี่วันผ่านไป ท่านอุมัรก็ถูกทำร้าย โดยในเช้าวันนั้นขณะที่ยืนตั้งแถวเตรียมละหมาด ระหว่างฉันกับท่านมีเพียงอับดุลลอฮ์บินอับบาสเท่านั้นที่ยืนคั่นกลางอยู่ โดยปกติแล้ว เมื่อท่านอุมัรผ่านระหว่างแถวสองแถว ท่านจะกล่าวว่าพวกท่านจงจัดแถวให้ตรงและชิดกัน กระทั่งมองไม่เห็นช่องว่างระหว่างแถว ท่านก็จะก้าวไปข้างหน้าและกล่าวตักบีร แต่รู้สึกว่าวันนั้นท่านอ่านซูเราะห์ยูซุฟ หรือไม่ก็ซูเราะห์อันนะลูในรอกาตแรก จนกระทั่งผู้คนได้มาละหมาดกันอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นท่านอุมัรก็กล่าวตักบีร ทันใดนั้นเอง ฉันได้ยินท่านกล่าวขึ้นว่ามีสุนัขลอบกัดฉัน ซึ่งเป็นจังหวะที่ชายคนนั้นจ้วงแทงไปที่ท่านอุมัร แล้วชายนอกศาสนาคนนั้นก็วิ่งหนีไปพร้อมกับมีด ซึ่งมีสองคม สองด้าน สองคม โดยที่เขานั้นได้กราดแทงคนที่เข้ามาขัดขวางทั้งทางด้านซ้ายมือและขวามือ เขาได้วิ่งแทงบุคคลที่เขาวิ่งผ่านทั้งซ้ายมือและขวามือ จนมีผู้ถูกแทง สิบสาม คน และเสียชีวิตไปทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกัน เมื่อ muslim คนหนึ่งเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงโยนเสื้อคลุมใส่ชายคนนั้น และเมื่อฆาตกรที่เลวร้ายคนนี้รู้ว่าตัวเองนั้นจะถูกจับได้ ก็ได้ใช้มีดนั้นเชือดคอตัวเองจนเสียชีวิต ท่านอุมัร บินอัลค็อฏฏอบจับมือท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเพื่อให้ขึ้นนำละหมาดแทนท่าน โดยคนที่อยู่ใกล้ๆท่านอุมัรต่างก็เห็นเหตุการณ์ดังที่ฉันเห็น ส่วนผู้คนที่อยู่ส่วนอื่นๆของมัสยิดไม่รู้ว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้น พวกเขาเพียงแต่ไม่ได้ยินเสียงของท่านอุมัรจึงพากันกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ ในเวลาต่อมาท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟก็ได้นำละหมาดแทนท่านอุมัรโดยอ่านเพียงสั้นๆ เมื่อเสร็จสิ้นการละหมาดท่านอุมัรก็กล่าวถามว่า โอ้อิบนุอับบาส ท่านช่วยดูหน่อยสิว่าผู้ใดลอบสังหารฉัน อิบนุอับบาสหายไปครู่หนึ่งแล้วก็กลับมาพร้อมกับกล่าวว่า มันคือทาสของอัลมุกีเราะห์ ท่านอุมัรถามต่อว่าที่เป็นช่างฝีมือนะหรือ อิบนุอับบาสตอบว่าใช่ครับ ท่านอุมัรกล่าวว่าอัลลอฮ์ทรงสาปแช่งเขา ฉันเคยทำดีต่อเขาแท้ๆ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ไม่ทรงให้ฉันตายด้วยน้ำมือของผู้ที่อ้างตัวเป็น muslim ท่านและบิดาของท่านนั้น ชอบที่จะให้มีพวกทาสต่างชาติต่างศาสนาในเมืองมะดีนะห์ อิบนุอับบาสจึงกล่าวแก่ท่านอุมัรว่า หากท่านประสงค์จะให้ฉันฆ่าพวกเขาก็ได้ ท่านอุมัรตอบว่ามาพูดเอาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ในเมื่อพวกเขาได้เรียนรู้ภาษาของพวกท่าน ละหมาดโดยผินหน้าไปทางกิบลัตของพวกท่าน และได้ประกอบพิธีฮัจญ์เชกเช่นพวกท่านแล้ว หลังจากนั้นท่านอุมัรก็ถูกหามไปยังบ้านของท่านเอง โดยพวกพี่น้อง muslim นั้นก็ตามไป ในวันนั้นประหนึ่งว่าผู้คนไม่เคยประสบกับความโศกเศร้ามาก่อนเลย บางคนก็กล่าวปลอบใจว่าไม่เป็นไรน่า บางก็กล่าวว่าฉันเป็นห่วงท่านเหลือเกิน หลังจากนั้นมีผู้ที่นำอินทผลัมหมักมาให้ เมื่อท่านอุมัรดื่ม ยาอัลลอฮ์ น้ำนั้นก็ไหลออกจากรอยแผลบริเวณท้องของท่านอุมัร ในยุคสมัยที่ยังไม่มีเครื่องมือในการรักษามากนัก นี่คืออาจารย์ที่เราจะต้องรับมัน อีกสักพักก็มีคนนำนมมาให้ ท่านอุมัรก็ดื่ม แต่นมก็ไหลออกมาจากทางแผลที่ท้องของท่านอีก นี่เราจะไม่สามารถรั้งอะมีรุลมุมินีนให้รอดพ้นจากอาจารย์ได้แล้วหรือ เมื่อผู้คนเห็นเช่นนั้นจึงเข้าใจแล้วว่าวาระสุดท้ายของอะมีรุลมุมินีน อุมัร บินอัลค็อฏฏอบมาถึงแล้ว ผู้คนต่างพากันมาเยี่ยมและกล่าวสรรเสริญชื่นชมท่านอุมัร จากนั้นมีชายคนหนึ่งกล่าวแก่ท่านว่า โอ้ผู้นำของบรรดามุมินผู้ศรัทธา ท่านจงเตรียมรับข่าวดีจากอัลลอฮ์เถิด ท่านนั้นเป็นสหายของท่านรอซูล เป็นบุคคลที่มีบทบาทและความประเสริฐในอิสลาม ดังที่ท่านทราบดี ท่านขึ้นปกครองผู้นำโดยผดุงความยุติธรรม ท้ายที่สุดท่านก็ได้สิ้นชีพในหนทางของอัลลอฮ์ ท่านอุมัรตอบว่า ฉันหวังแต่เพียงว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นการเพียงพอสำหรับฉัน เมื่อชายคนนั้นหันหลังกลับ ปรากฏว่าชายผ้าของเขายาวระพื้น ท่านอุมัรจึงกล่าวว่า พวกท่านช่วยไปตามเด็กหนุ่มคนนั้นกลับมาหาฉันหน่อย เมื่อเขามาถึงท่านอุมัรก็กล่าวแก่เขาว่า หลานชายเอ๋ย จงยกชายผ้าของเธอให้สูงขึ้น เสื้อผ้าของเธอ จะได้ไม่หลุดลุ่ย และยังเป็นการยำเกรงยิ่งกว่าณที่อัลลอฮ์ จากนั้นท่านอุมัรกล่าวว่า โอ้อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ช่วยตรวจสอบหนี้สินที่ฉันมีให้หน่อย และเมื่อได้คำนวณหนี้สินแล้ว พบว่าท่านมีหนี้สินอยู่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน ดิรฮัม ท่านอุมัรจึงสั่งเสียว่า หากว่าทรัพย์สินของครอบครัวอุมัรมีเพียงพอ ก็จงชดใช้หนี้สินนี้ด้วยทรัพย์สินเหล่านั้น หากมีไม่พอก็จงหยิบยืมจากลูกหลานของตระกูลอาดีบินกะอับ หากยังไม่เพียงพออีก ก็จงขอจากเผ่ากุเรช และอย่าได้ขอจากผู้อื่นนอกเหนือจากพวกเขาเหล่านี้ เมื่อได้แล้วก็ช่วยใช้หนี้จำนวนนี้แทนฉันด้วยเถิด และลูกจงไปหาท่านหญิงไอซะห์ มารดาแห่งปวงผู้ศรัทธา แล้วแจ้งแก่นางว่าอุมัรได้ฝากสลามถึง อย่าได้กล่าวว่าผู้นำแห่งบรรดาผู้ศรัทธา อะมีรุลมุมินีนฝากสลามถึง เพราะในวันนี้พ่อไม่ใช่ผู้นำอีกต่อไป และแจ้งแก่นางว่าอุมัร บินอัลค็อฏฏอบขออนุญาตฝังร่างเคียงคู่กับสหายรักทั้งสอง ท่านนบีและท่านอบูบักร เมื่ออับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้ให้สลามและขออนุญาตเข้าไปพบกับท่านหญิงอาอิชะห์ซึ่งนางกำลังร้องไห้อยู่ อิบนุอุมัรจึงกล่าวว่า อุมัร อิบนุคอตตอบได้ฝากสลามถึงท่าน และขออนุญาตฝังร่างเคียงคู่กับสหายรักทั้งสองของเขา ท่านหญิงอาอิชะห์ได้ตอบว่า ฉันเคยต้องการฝังร่างของตัวเองเคียงข้างท่านรอซูล แต่วันนี้ฉันเสียสละให้ก็ได้ เมื่ออับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรกลับมาถึงบ้าน ผู้คนก็ได้แจ้งให้ท่านอุมัรทราบว่า อับดุลลอฮ์ได้กลับมาถึงแล้ว ท่านอุมัรจึงกล่าวว่า พวกท่านช่วยประคองฉันขึ้นหน่อย ชายคนหนึ่งได้ช่วยพยุงร่างของท่านอุมัรขึ้น แล้วท่านอุมัรได้กล่าวถามอับดุลลอฮ์ว่า ได้ความว่าอย่างไรบ้าง อับดุลลอฮ์ได้ตอบว่า เป็นดังที่ท่านปรารถนา โอ้ท่านผู้นำแห่งบรรดาผู้ศรัทธา นางอนุญาตครับ หลังจากนั้นท่านอุมัรตอบว่า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ไม่มีสิ่งใดสำคัญสำหรับฉันมากไปกว่านี้อีกแล้ว หากว่าฉันสิ้นใจไป จงแบกร่างของฉันไปที่นั่นเถิด จากนั้นจงกล่าวให้สลาม และจงกล่าวว่าอุมัร บินอัลค็อฏฏอบ ขออนุญาต หากว่านางอนุญาต ก็จงฝังร่างของฉันณที่นั้น แต่หากว่านางปฏิเสธ ก็จงนำร่างของฉันไปฝังสุสานของ muslim เถิด บันทึกโดยอัลบุคอรี นี่คือสุดยอดผู้นำ ผู้นำแห่งอิสลาม